สวัสดีครับ จะมารีวิว ห้องบัญชาการคนขับนะครับ วันนี้ ทัวร์ไม่หยุดเลยครับ เดือนนี้มีทุกวันเลย นี่นะครับมิกนะครับ เต็มระบบครับผม มีจอ Android ครับ นี่ครับผม สุดยอดครับ เสียบนจัดให้ครับผม อุบลซุปเปอร์ทัวร์ ยอดนะครับ ของขลังก็มีครับผม ถ่ายให้ดูครับ ห้องบัญชาการครับ ห้องเด็กรถและคนขับนะครับ รถคันนี้สแกนเนียครับหนึ่งหนึ่งสี่ครับผม วิ่งเต็มที่ครับ ยอดนะครับ ห้องหลังคนขับครับ ห้องพักผ่อน อาจจะรกๆหน่อยขออนุญาตขออภัยนะครับ เราถ่ายให้ดูครับผมชีวิต คนรถครับ เบาะหุ้มอย่างดีครับผมนี่ วันนี้มาทัวร์งานเด็กน้อยครับ ยอดครับมี จี พี เอส นะครับ ควบคุมความเร็ว ทำมาสดๆใหม่ๆร้อนๆครับเมื่อวาน เกวัดรอบครับ จี พี เอส มีหมดครับผมอย่างสวยงามครับวันนี้ รีวิวให้ดูนะครับ ดีมากครับ โล่งมากเย็นสบายครับผม ถังดับเพลิงเรามีครับ ทุกอย่างครับผมป้องกัน โควิดนะครับช่วงนี้ก็ งานหายไปเยอะครับ เราเก็บปวดหัวนิดหน่อยแต่ว่ารถเราดูแลบำรุงตลอดครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับอุบลซุปเปอร์ทัวร์ครับผม ทีมงาน เสียบูมอินเตอร์ เฮียเบนจัดให้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วย คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับผม